กดนะคะ3เส้นนะ
โยกเยกที่เก่า
เส้นกลางนะคะเส้นกลางนิ้วโป้งกดที่เส้นกลางนะคะ แล้วก็นิ้วโป้งกดหมุนที่ใต้ตาตุ่มหมุน1
เพื่อมวยแค่น้ำซุป
นะคะ แล้วก็เอามือนวดคลาย ด้านข้างก่อนคลายตรงด้านข้าง ข้างฝ่าเท้ายกแยกเรนูใช้วิธีโยกแยกบริหาร
แต่เมื่อก่อนเรียน
แล้วไล่ขึ้นมา1 2 3 4 5 หัวเข่าใช้วิธีหมุนนะคะหนึ่ง แล้วก็ใช้มือช้อนใต้ข้อพับยืด ต้องวางแล้วก็ช้อนใต้ข้อพับเข่า เราจะขึ้นมาเปิดประตูลมตรงขอบกางเกงในนะคะถ้าเราจับ กดเปิดประตูลมถูกมันจะตุ๊บตุ๊บอยู่ใต้ฝ่ามือเรานะคะ นะเปิดประตูลมไม่เกิน35วินาทีนะคะแล้วก็สักประมาณ15วิก็พอ นับ15ลมหายใจนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
เสรี
12
ร้องเพลงอ่ะ
15พอครบ15นะคะถอยก้นไปมือยังอยู่ที่เดิมนะคะ แล้วก็ค่อยๆลากลงมานะคะนวดไล่ลงมาเรื่อยๆ ส่วนมากเขาจะปล่อยพุดลงมาเลยเห็นว่าฟิลมันไม่ได้ไงเห็นไหมเปิดประตูลมเสร็จที่เราค่อยๆไล่ลงมา เห็นไหมล่ะ ใช้วิธีโยกแยกเอาเรนูอย่าทำอย่างนั้นยืดลูกค้าไม่สบายใช่ไหม ตอนนี้ซ้ายลูกค้าคือขวาเรานะคะเราเบี่ยงตัวนะทุกครั้งถ้านวดเราจะต้องแล้วก็ใช้ทุกครั้งเราจะต้องใช้มือช้อนใต้ข้อพับของลูกค้านะคะ ให้เรา ขนาดนี้ใช้มือล็อก ถ้าเรานวดขึ้นแล้วก็นวดขึ้น ถ้านวดลงแล้วก็นวดลงนะคะ อันนี้เราจะนวดขึ้นนะ1 2 3 4 5นะคะ กดที่ปีน่อง1 2ชิดลูกค้าเกินไปค่ะ ถอยออกมา1 2 3 4 5นะคะ รอบ2นะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะ ต่อไปรอบที่3นะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ยังไงวางมือให้1 2 3 4 5แล้วเสร็จแล้วนะคะ เราจะนวดขาบนนะคะ เอาเข่านี้ล็อกเอาไว้นะ ใช้มืออุ้งมือนะกดเส้นขาในเส้น2ก่อน1กดแล้วก็ผลักขึ้น1 2 3 4 5นะคะ1 2 3 4 5นะคะ1 2 3 4 5รอบที่2ขยับขึ้นไปเป็นเส้น2นะ1 2 3 4 5เอามืออย่างเงี้ย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5พอรอบที่3ใช้อุ้งมือดัน1 2 3 4 5 2จังหวะ1 2 3 4 5แล้วเสร็จแล้วท่าผีเสื้อคู่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5รอบที่2นะคะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5รอบที่3ค่ะ1 2 3 4 1 2 3 4 5ผีเสื้อเดี่ยวนะคะ1 2 3 4 1 2 3 4 5รอบที่2ค่ะ1 2 3 4 5 1 2 3รอบที่3ค่ะ1 2 3 4 5ทีนี้เราเข้ามานั่งตรงนี้นะคะ ลูกค้าวางแล้วเราก็ล็อกไว้ตรงนี้นะคะ ล็อกไว้แล้วเราก็จะใช้ท้องแขน เราจะใช้ท้องแขนเรานวด1ขึ้นไป1นะคะ
เนี่ย
นะคะ แล้วพอครบ3นะคะ เราจะใช้ท้องแขนเรากิ้งนวดท้องลูกค้า1
เหนื่อยไหม
นะคะ แล้วก็ใช้
พอ
ตรงนี้นะคะดันเส้นตรงนี้กระเพาะอาหาร 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 ไปนะคะ ข้างนี้ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ทีนี้เหนือหัวเหน่าขึ้นมานะคะปักศอกลงไปตรงแล้วก็ดันขึ้นโน้มลง1 2 3 4 5เปลี่ยนตำแหน่ง ปักลง1 2 3 4 5แล้วก็อีกตำแหน่งหนึ่งปักลงไปนะคะแล้วก็ดัน1 2 3 4 5นะคะคลาย
ใช่
2 3นะคะแล้วเสร็จแล้วเราก็1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5นะคะ โกยเส้นผ้าเห็นไหม น้ำหนักตรงนี้มือมันจะดีกว่าใช้ศอกดันน่มเข้าไปจะไปถีบเขาลงมา นวด พอเสร็จเรียบร้อยนะคะจับขาลูกค้า วางที่ตักเรานะคะตักเราเป็นเข็มไม่ต้องมีตักใช้ศอกจิกลง1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5โกยนิดหนึ่ง ด้านท้ายนิ้วโป้งนะคะ สบายสบายเลยนะ เสร็จแล้วนิ้วโป้งนะเราก็กดเส้น ขาในจะมี2เส้นใช่ไหมคะใช่ไหมกดไปเส้นที่กระดูกก่อนนะคะเห็นไหม1 2 3 4 5 1 2 3 4 1 2 3 4 5ไล่ลงมา1 2 3 4 5 1 2 3 4 5น้ำหนักพอดีพอดีไม่ต้องออกแรงเยอะลูกค้าก็จะไม่เจ็บ นวดไปนะคะ3รอบ ทีนี้ท่าต่อไปนะคะเราจะยืด ขาเราจะอยู่ตรงนี้นะคะ ยืดค่ะ
นะ
ยืดค่ะ
แล้วก็
หนึ่งสองสามสี่ห้า
นะ
เอาดันขึ้นมาอีก หนึ่งสองสามสี่
ดันเลยดัน
ห้าดันขึ้นมาอีก หนึ่งสองสามสี่ ค่อยๆปล่อยจัดขาตรงนี้ค่ะให้ตรงห้ามตีไข่นะคะ กดลงมาหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วก็เบาๆ เออค่าน้ำหนักจับโต ง่ายบ่บัด
ถ้าเราอยากจะคลายเราก็ลูบลงหนึ่ง
เมื่อกี้นี่ก็ง่ายละ
สอง ยืดหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ฉันก็ได้ค่าน้ำหนักจับโตไปเรื่อย
เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมานวดด้านข้างหนึ่งสองสามสี่ห้า
ๆจับแขนลงก็เบาๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้า กดลงนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง ท่าต่อไปท่าเข่าตั้งเข่าเห็นไหมตั้งค่ะ ตั้งล็อกอย่าเข้าไปเยอะนะคะแล้วก็นวดข้อหนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่ได้บีบแรงนะคะเพราะว่า ข้อไม่ต้องคีบหนึ่งสองคีบตรงนี้
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จแล้ว แล้วก็นิ้วนี้ ค่อยๆหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไป
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า เสร็จแล้วนะคะขยับนิดนึงใช้นิ้วชี้คลึงที่ใต้ข้อพับนะคะหนึ่ง สอง สามนะคะคลึงแล้วก็หมุนหัวเข่านะคะ หมุนหัวเข่านวดหัวเข่านะคะ แล้วเสร็จแล้วจับกระดูกหัวเข่าแบบง่ายๆก็ดันขึ้นไป หนึ่งสองสามสี่ห้าสะบ้าหนึ่งสองสาม 4 5 1 2 3 4 5แล้วก็จับเข่านอกเข่าใน
แล้วก็สไลด์
1 2 3 4 5ที่หัวเข่าอ่ะกลมๆ1
ตรงนี้
2 3 4 5สะบ้าน่ะ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5แล้วก็ดัน1
ก็เขาเลย
2 3 4 5
กัน
1 2 3นี่ตรงเนี้ยสะบ้าตรงเนี้ยกลมๆหัวเข่า1 2 3 4 5ที่1 2 1 2นะคะดึง1 2นวดหัวเข่านะเข่าหัวเข่าเข่าเสร็จแล้วแล้วเสร็จแล้วโกย1ถึงข้อเลยนะรอบที่2นะนี่รอบ2นะคะต่อไปรอบที่3แขนตึงหัวเราะดึงเราได้ผ่อนคลายด้วยนะคะโกยนอกโกยใน1 2 3 4 5มือจับ1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ต่อไป1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5ต่อไปท่าฉีดทุเรียน4นิ้วอยู่ตรงนี้1 2 3 4 5ดึงแกนกลาง1 2 3 4 5
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
1 2 3 4 5
Bye bye. No, no.
1 2 3 4 5เดินไปเลยไม่เป็นไร
Sagati, Sagati, Sagati leg.
1 2 3 4 5ดึงมา1 2 3 4 5ท่าฉีดทุเรียนเสร็จแล้วทุบกระตุ้น1 2 3 4
Boy, it's for fun. Bon,
5ทีเนี้ยท่ายืดออกไปนะคะท่ายืดเอวนะคะ
yeah. The lady shop, it is difficult parking here.
วางไว้แล้วก็แตะ
แล้วก็ละเอียด
1 2 3 4 5เอาขาก้าวออกมาแล้วก็ล็อกจัด1
แต่ละ
2 3 4 5แล้วก็ดันขึ้นไป1 2 3 4 5ต่อไปนะคะ1
สามรอบ
2 3 4 5แขนต้องตึงแขนไม่งอนี่แขนต้องตึงเธอยังงอดันไปเลยเธอต้องเอาขาเธอล็อกลูกค้าไว้ทีนี้เหมือนเดิมขยับมานะคะแล้วก็อันเนี้ยเข่านี้ไว้โลนะคะกดไป1 2 3 4 5 1 2 3 4 5
ค่ะโยกโยกโยก โยก ดัน ท้องโยก โยก เป็นอย่างเงี้ย
อันนี้ต้องกดหนึ่งโละไปต้องกดหนึ่งสองสามมือ ประคองแค่นั้นเองหนึ่งสองสามสี่ห้า
กลับเข้าไป
หนึ่งสองสามสี่ห้ารอบที่สามนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าตรงนี้
ล็อกนะคะล็อก
หนึ่ง ต้นข้าง
ล็อกนั้นเลย
หนึ่งสองสามสี่ห้า เอาศอกลงไปเส้นสองเส้นสามนะคะเราจะเน้นถ้าคนที่ปวดขานอกนะ เนี่ยมันจะโดนกว่าเพราะว่า เรายืดไปด้วยแล้วเราก็นวดไปด้วยมันจะถึงกว่าเพราะเส้นมันถูกยืดมันจะเห็นผลเร็วกว่านวด ถ้านวดปกติมันมาหนึ่งสองสามสี่ เธอต้องมี movement ด้วย หนึ่งสองสามสี่ห้าเนี่ย เสร็จแล้วพับขาลูกค้าลงข้างนี้จะแก้อาการปวดเข่านะคะดัน หนึ่งสองสามสี่ห้า โยกมา หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
พอละ พอละ
จับขาลูกค้ามาแล้วก็
อยู่ข้างใน
ผลักลงมา หนึ่งสองสามสี่ห้า มือต้องผลักให้ยืดออกไปนี่ให้ยืดขามือเราต้องยืดออกไปตรง
มือแบ
มือตรงมือตรง แขนเธอต้องตรง แขนเธอต้องตรงแบบนี้
แขนยืดสุด
อย่างงออย่างงอ หนึ่งสองสามสี่ห้า
เออ
หนึ่งสองสามสี่ห้า พับขาลูกค้าลง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สอง สี่ห้าตรง หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง สอง สี่ แขนตึง หมุนโลกแป้งหนึ่ง สอง
พอดู
สามกลับด้าน
เอาเลย
หนึ่ง 2 จากนั้นต่อไปนะคะเป็นท่าโยกแยกเปิดหน้าขา นะคะเปิดหน้าขาแล้วก็กด 1 2 3 4 5เข้าทางนี้ก็ 1 2 3 4 1 2 3